สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC งานเข้าอีกแล้วค่ะ FC เราจะต้องย้ายอันนี้กลับคืนค่ะ FC เนี่ย แม่เราก็จะย้ายไปย้ายมาจนกว่าที่จะได้ที่เนาะทุกคน เพราะว่าพี่ได้เห็นต้นไผ่ของพี่แล้วมันไม่ชอบอยู่ในนี้ค่ะ FC ต้นไผ่ของพี่มันไม่ชอบร้อนค่ะทุกคน มันหดไปตั้งเยอะค่ะ FC นี่ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปใกล้ๆ นะคะ FC นี่ค่ะ ใบไผ่มันหดไปตั้งเยอะค่ะ FC พี่คิดว่ามันชอบเย็นมากกว่าเนาะ พี่ก็เลยบอกเจ้าพ่อแล้ว แต่พริกของเรานี่ก็โหดูค่ะ ออกดอกกันเต็มเลยนะคะ ส่วนอันไหนที่ไม่ออกดอกก็ไม่เป็นไร เพราะว่าปกติพริกของบ้านเขาก็ปลูกปีละครั้งเองนะคะ FC อันไหนที่ไม่ออกดอกแล้วเดี๋ยวพี่ก็เด็ดออกแล้วก็สละทิ้งเลยนี่ ก็เหลือแค่ตรงนี้หน่อยนึงค่ะนี่ ตรงสามต้น เอ้ย สี่ต้นนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็ดูเหมือนจะออกดอกมานะ แต่ว่ามันก็ออกแค่กิ่งนี้เนาะ หรือว่ามันยังไม่ทันออกก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราต้องย้ายออกเลยค่ะทุกคน เราต้องย้ายให้มาอยู่ที่เก่าค่ะ นี่ เดี๋ยวพี่จะต้องขนทรายหินตรงนี้ ทรายดิน เออ ทรายหินนะคะ เขาเรียกเนาะ ทรายหินนะคะ ต้องย้ายทรายหินออกมาก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่จะเก็บตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวเจ้าพ่ออาจจะช่วยพี่ เพราะว่าเจ้าพ่อจะกินอาหารไอ้เช้าก่อนนะคะ FC นี่เราต้องขนกลับคืนมาค่ะ FC ต้องช่วยไอ้ไผ่ของเรานะคะ FC นี่เดี๋ยวพี่จะจัดการหลังจากกินข้าวเช้านะคะ และนี่มาดูหอมของเราค่ะ FC เป็นไงนี่ นี่ดูค่ะ ขึ้นกันเป็นแถวเลยนี่ ขอให้มันชอบเย็นเถอะเนาะ แต่พี่กลัวว่ามันจะเย็นเกินไป ถ้าเย็นเกินไปของที่นี่นะคะ FC ดินก็จะแข็งเลยนะคะ ดินแข็งเป็นหินเลยนะคะ นั่นแหละสิ่งที่พี่กลัว กลัวว่าต้นหอมของเรามันจะเฉา นี่ดูรากมันค่ะทุกคน มันชอบเย็นๆ แบบนี้เนาะ ต้นหอมอะ รากมันขึ้นมา พี่ต้องมาพรวนดินฝังรากมันแล้วค่ะทุกคน นี่ถ้าพรวนดินฝังรากแล้วก็จะดูดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เห็นหญ้าพวกนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ขึ้นมาอย่างสวยงามเลย แต่ก็ โอ้โห ปลูกเสียเบี้ยวเลยดู แต่ไม่เป็นไรหรอก มันปลูกตรงนี้แล้ว ปลูกลงดินแล้วเนาะ พี่ก็ไม่ได้กะให้มันถูกนะคะ FC นี่สรุปก็คือเราจะย้ายตรงนี้กลับคืนมาค่ะ FC นี่ เราจะย้ายไปย้ายมาจนกว่าเราจะได้ที่เนาะ ไอ้ต้นไผ่ของเราจะไม่ชอบที่จะอยู่ในความร้อนมากเกินไปนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย